นารูโตะนารูโตะ POP MART เหมือนเดิมฮะ อันนี้ก็ไม่ใช่ซื้อจากร้านนะครับ คือเขามาตั้งขาย แต่ว่าเหมือนกับราคาก็พอๆกันในร้านนะ ไม่ได้ต่างกันนิดหน่อยมั้ง ไม่รู้สิผมดูราคาร้านเหมือนกัน จะบอกว่าเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่ผมอ่านนะ แต่ไม่ได้ดูอนิเมะนะ อนิเมะก็เปิดดูบ้างนะ ไม่ได้ติดตาม โอ้มีใครมาเนี่ย นารูโตะ โอ้มีนารูโตะร่างนี้เลยเหรอ สวยนะ แต่ผมจัดมาแค่อันเดียวอะ แล้วก็เปิดเลยสิ ถ้าว่าผมอยากได้อะไรล่ะ ต้องนารูโตะแน่นอนฮะ พี่โตะ จะเป็นสิ1 ใน 12เหรอ แต่ดูสวยทุกตัวเลยนะ จริง โอเค ลุ้นกันดีกว่า มันจะมีการ์ด ไม่มีการ์ดเหรอ โอเค ขอสัมผัสหน่อยนะ เท่าที่จับ อันนี้หัวละ ขอจับทรงผมหน่อย ไม่มี ไม่ใช่นี่ น่าจะนารูโตะจริงเนี่ย ทรงผมแบบเป็นเรียบๆผมว่าใช่ <coughs> มาดูนะผมจะทายถูกไหม ออกมาเลย นารูโตะจริงด้วยอ้าว โอ้ นี่เขาเรียกร่างอะไรนะแฟนๆนารูโตะมาบอกนิดนึงนะครับ คือผมก็ <laughs> ไม่ค่อยได้ติดตาม แต่เฮ้ยดี นี่แหละ อ๋อ ลองเอาไว้ เดี๋ยวมันขาด ว้า อันเดียวก็ได้ตัวเด็ดเลยพี่โต ความจริงก็ แหมซื้อมาสองน่าจะดีนะเอาเถอะ พี่โตะคนเดียวก็ เดี๋ยวแหละ การ์ดฮะ สุดยอด อยากได้พอดีเลยพี่โต แกะประกอบเลยสิครับ ก่อนสิครับรออะไรมีฐานฮะ เขาเรียกร่างอะไรนะ แฟนๆนารูโตะมา บอกผมทีฮะ <laughs> อันนี้เขาเรียกร่างอะไรวะ เหมือนกับ เรียกร่างอะไรมีบอกไหม ไม่มีซะด้วย พี่โตะของเรา จริงถ้าซื้อมาสองก็น่าจะดีนะเอาเถอะ จัดอันเดียวกันเดียว มีอาวุธ ยืนตรงนี้มา ด้วยด้านนี้ ได้เหมือนกันฮะ อยู่ด้านไหนก่อนนะ นี่เหรอ หรือว่าตรงนี้ดีแล้วที่ดูมันน่าจะได้ทั้งสองแบบ นี่ก็ได้ หรือเปล่าวะ หรือลองแบบนี้ ลองสลับดูลองสลับดู แบบไหนวะไม่รู้ นี่ก็ได้มั้ง ได้พี่โตะ ถ้าเป็นด้านนี้ล่ะ ด้านนี้ก็ได้ได้สองด้านนะแล้วแต่อยากใส่แล้วกัน แล้วด้านหลังจะใส่ยังไงอ่ะ อ๋อมีอย่างนี้ ด้านหลังมีตรงนี้ฮะ แล้วก็จุ่มลงไป เอ๊ะไม่ใช่ละ สลับด้านไหม ไม่ใช่ละนั่นละถูกแล้ว <laughs> เราก็ชูลงไป อันนี้มันรวมๆฮะ อันนั้นมันแน่นอันนี้มันหลวมอ่ะ ได้แหละ แล้วก็อาวุธ เหมือนกับเป็นร่างแล้วร่างเพนมะ ขอผู้รู้บอกนิดหนึ่งฮะ ร่างอะไรก็แล้วแต่ ได้พี่โตะพระเอกของเรา กล่องเดียวอยู่เลย ความจริงซื้อ2กล่องก็ดีนะแต่ว่า นะ เฮ้ยเจ้า พี่โตะของเรา แหม ได้ตัวเด็ดมาเลยตัวที่อยากจะได้พอดี ไม่ต้องจัดละฮะอย่างนี้ <laughs> ครับ ขอ แฟนๆนารูโตะหรือผู้รู้นะครับมาบอกผมหน่อยครับว่านี่เขาเรียกว่าร่างอะไรนะครับ <laughs> สวัสดีก็สวัสดีครับ